สวัสดีครับ วันนี้เรามาเริ่มทำการย้ายลานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่แถวลาดกระบังกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมการตัดโครงสร้างเหล็กที่เราเคยสร้างไว้ขายแล้วก็ทิ้งไปก่อนนะครับ ยอดก็เป็นคนตัดครับ นี่ครับ ที่ที่เราเคยอยู่ครับ หมู่บ้านล้อมรอบก็ยากลำบากหน่อย เราก็ตัดสินใจไปอยู่แถวๆที่ของเราดีกว่า เพราะว่า รถ สิบล้อนะครับ มันก็จะมีเสียงเครื่องที่ดังหน่อย ก็รบกวนหมู่บ้านเขานะครับ เราก็เลยต้องทำการย้ายไปอยู่ ที่ที่เหมาะสมนะครับ เป็นที่ที่เราอยู่ปัจจุบันครับ มีเซเว่นนะครับ มีบิ๊กซี ตอนนี้ก็กำลังเริ่มเคลียร์แล้วครับ อันไหนที่เราไม่เอาไปก็จ้างเขามาตัด เอาไปขายเป็นเศษเหล็ก แล้วเดี๋ยวเราไปสร้างใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ทำการย้ายไปเรื่อยๆนะครับ อันไหนทิ้งได้ก็ทิ้งนะครับ เตรียมเก็บกวาด อันนี้เราก็ของที่พอใช้ได้เราก็ใส่โลเบต ไปนะครับ ยกใส่โลเบตไปเลย พวกกองยงกองยางเนี่ยเราเอาไปหมดครับ แต่พวกโครงสร้างเหล็กที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดขายไปเอาไปขายเลยดีกว่านะครับ ค่อยเอาเงินไปสร้างใหม่ ตอนนี้ก็ได้ทำการรื้อโครงเหล็กตรงนี้ออกหมดแล้วครับ ศาลาแดงก็รื้อขายทิ้งหมดเลยครับ เป็นเศษเหล็ก ว่าเดี๋ยวไปสร้างใหม่อยู่โน่นนะ ตัดเหล็กขายครับ ก็มี ร้านค้าของเก่านะครับ เข้ามาประมูล ก็มาตัด เดี๋ยวเอาไปขายให้นะครับ เตรียมย้ายของไปเรื่อยๆครับ เก็บกวาด ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ครับ ก็มาครึ่งทางนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยว เตรียมพวก รถเครนนะครับ มายกตู้ ทุกตู้นะครับ ออกไป ไหนรื้อได้เราก็รื้อออกหมดครับ ยกตู้ ใส่หางนะครับ ตอนนี้รถไปวิ่งงาน ก็เดี๋ยวมาพร้อมกัน ประมาณ วันสองวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็บ้านคนขับก็กำลังรื้อออกแล้วนะครับ ช่วยกันรื้อ เตรียมยกตู้ย้ายออกไปครับ ตรงไหนรื้อได้แล้วก็ รื้อๆ อันไหนใช้ได้เราก็เก็บครับ ตรงนี้มีสองตู้ แล้วก็เป็นบริษัทหนึ่งอยู่ข้างในนะครับ วันนี้ก็ รถเข้ามาก็เลยช่วยกันครับ หรือ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยว เตรียมรถเครนมาแล้วนะครับ เตรียมยกตู้ขึ้นหางเลยครับ ส่วนความคืบหน้าข้างหน้าอู่เราก็ เต็นท์เตินก็เก็บหมดแล้วครับ เตรียมยกส่วนของเดี๋ยวเรามาเก็บอีกทีนึงครับ ก็มีของอะไรที่ต้องใช้ ยกไปแล้วเดี๋ยวเราเอาขึ้นใส่ หางไปทีเดียวครับ หลังคาก็ต้องยกออกก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นตู้ไฮคิวนะครับ มันสูงนะครับ มันสูงไปแล้วเดี๋ยวไม่สะพานไม่พ้นนะครับ ก็เลยต้องยกโครงออก ก็เดี๋ยวมาติดตามชมอีกทีครับ ตอน นำรถเครนยกใส่หางนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ลานใหม่เราอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับ